เป้าหมายของพรรคประชาชนครั้งนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่เนาะเพราะว่าเขาตั้งเป้าไว้ว่าไม่ใช่แค่พรรคการเมืองอันดับหนึ่งเท่านั้นนะแต่ต้องชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายคือกว่าสสให้ได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียง
อืม
เป็นรัฐบาลพรรคเดียวแต่ถ้าย้อนกลับไปในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ตอนนั้น ชนะการเลือกตั้งก็ถล่มทลายเหมือนกันนะกระแสของคุณพิธาก็มาแรงเหมือนกันนะแต่ได้สสเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนดังนั้นถ้าจะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยคนเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ไม่ใช่งานงานง่ายๆเลยนะถ้า
ครับ
ถ้าจะทำแบบนั้นแล้วแกนนำพรรคเองเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าณเวลานี้เนี่ยกระแสของพรรคประชาชนเนี่ยมันไม่ได้ดีเหมือนก่อนไม่ได้ดีเหมือนเก่า ดังนั้นจุดที่จะนำคุณพิธากลับมาช่วยหาเสียงเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงสองสัปดาห์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก็เป็นไปได้เนาะคือการกลับมาของคุณทิมพิธาในครั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นการผนึกกำลังกันของหัวหน้าพรรคสามรุ่นนะครับคุณธรธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคุณทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิซึ่งทั้งสามคนนี้เนี่ยจะมาผนึกกำลังการหาเสียงโดยมีจุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือจะทำให้พรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคเดียวแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยบทบาทของคุณพิธาเนี่ยถูกมองไว้ว่าเป็นตัวช่วยเป็นแม่ทัพเป็นแม่เหล็กในการช่วยเดินสายหาเสียงในต่างประเทศทั้งสหรัฐอเมริกาเองหรือในยุโรปซึ่งก็มีคนไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ยอยู่ที่นู่นแล้วก็การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคะแนนเรื่องของเสียงที่ออกมาอยู่ในนอกราชอาณาจักรเนี่ยก็ส่งผลให้หลายต่อหลายเขตเนี่ยพรรคก้าวไกลณเวลานั้นเนี่ยชนะการเลือกตั้งด้วยซ้ำไปทีนี้ถ้าถามคุณปวีณาถามคุณเชอสารว่า บทบาทของคุณเท้ง
อืม
และคุณคุณทิมเนี่ยสองคนนี้เนี่ยคุณคิดว่าใครมีบทบาทที่มันโดดเด่นกว่ากันคือเนี่ยเห็นเห็นอยู่ด้านหลังผมไหมเห็นด้านหลังผมไหม
แหม คือเราอะเราอาจจะวัดไม่ได้
เออ
เพราะว่าหลายคนบอกว่าตัวของคุณเท้งเนี่ยอาจจะเพิ่งมามีบทบาท
อืม
แล้วเพิ่งจะมีความโดดเด่นในช่วงหลัง แม้กระทั่งเจ้าตัวเอง เมื่อสักครู่เห็นไหม ที่ไปปราศัยอยู่ที่ภาคเหนือเนี่ย ก็ยังยอมรับเลยว่ามีความน่าสนใจ มีเสน่ห์ไม่เท่ากับอดีตหัวหน้าพรรคทั้งสองคน
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็มีความน่ารักนะ
มันก็เลย แต่เขามีความน่ารัก แต่ความน่ารักมันยังอาจจะแบบยังดึงคะแนนได้ไม่เท่าอะนะ
อืม
อืม
คือต้องยอมรับว่าคุณพิธาเนี่ยคุณทิมเนี่ยเขามีออร่า
ค่ะ
เนาะเขามีคาริสมาสูงอะในในการที่จะแบบว่ามีมีเสน่ห์ดึงดูดใจไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับแม่ยกหรือเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักการเมืองอย่างเดียวนะอีกในหนึ่งเนี่ย เขามองว่าคุณทิมเนี่ยเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเออมันก็เลยทำให้ดูสามารถที่จะเรียกคะแนนเสียงจากแฟนคลับได้มีมีเสน่ห์ที่จะดึงดูดใจได้แล้วก็มีบทบาทที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในในในเวทีการเมือง
ค่ะ
อาจ
เหมือนกัน
อาจจะแบบวิธีการสื่อสารด้วยไหม เพราะว่าช่วงหลัง ๆเนี่ย
อืม
อย่างใน Facebook การโพสต์
อืม
การใช้คำพูดต่างๆ อย่างโพสต์ล่าสุดที่บอกว่ากำลังกลับไทย
อืม
โอเค
อืม
แจกัน อาแบบเนี้ยก็จะแบบว่าดูแบบ
อืม การใช้ภาษา
อ
อาการใช้
อ่า
า
ภาษาเอยอะไรเอยอาจจะทำให้แบบเข้าถึงง่ายอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม ดังนั้นการกลับมารอบนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเนี่ย คือเขาตั้งเป้าเปิดแคมเปญนะ เชื่อในประชาชน เขาจัดที่สามย่านมิตรทาวน์ ซึ่งในการจัดแคมเปญครั้งนี้เนี่ยดูจากใบปิดเขาเนี่ย เชื่อในประชาชน ในในวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย นอกจากคุณพิธาแล้วเนี่ยยังมีแกนนำของคณะก้าวก้าวหน้าด้วย
ค่ะ
ก้าวไกลด้วย มีมีแกนนำของพรรคประชาชนด้วยมีคุณธนาธร
อืม
มีคุณปิยบุตร มีคุณช่อ มีคุณไอซ์รัชนก
อืม
แล้วก็มีคุณเท้งณัฐพงศ์ ถามว่าทำไมต้องเป็นคุณไอซ์
ค่ะ
เขาบอกว่าเรื่องประกันสังคมตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรง ก็เลยเอาคุณไอซ์เนี่ยมาเป็นจุดขาย หลังจากนั้นก็จะมีการเดินสายไปปราศัยที่สมุทรปราการด้วย
อืม
คือตรงนี้เนี่ยเขาก็หวังว่าจะเป็นการจุดประกายให้เครื่องจักรสีส้มเนี่ย เริ่มที่จะสร้างกระแสให้พรรคประชาชนเนี่ยเดินหน้าได้อย่างเต็มกำลังเนาะ คือถ้าฟังจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณธนาธรในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือบอกว่าการนำคุณพิธามาช่วยในการหาเสียงครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแผนการมันเป็นกลยุทธ์ที่วางไว้เป็นเดือนแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เพิ่งมาวางณเวลานี้นะมีการออกแบบมานานแล้วแล้วก็ยอมรับเองนะว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ในกระแสของพรรคประชาชนเนี่ยมันไม่ได้ดีเหมือนเหมือนครั้งที่ผ่านมาสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าเจอมรสุมหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อ๋อ
ข้อกล่าวหาที่เคยไปพูดไว้ว่าทหารมีไว้ทำไม
ค่ะ
อ่ามีเรื่องของ มอตโต้มีเราไม่มีเทาแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็พบว่ามีเทาเนี่ยแฝงตัวอยู่ในส้มนะแถมยังถูกคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยถล่มแทบจะทุกวันมีเรื่องของการผนึกกำลังกันของบ้านใหญ่ในหลายพื้นที่ที่จะต่อสู้กับกระแสของสีส้ม
อืม
หรือแม้ว่าจะมีการปรับกลยุทธ์เนาะมีการเปิดตัวคนนอกที่จะมาร่วมงานเป็นอะไรนะ The Professional
ค่ะ
ถามว่าพอเปิดตัวมาแล้วเนี่ยหลายคนก็ดูเหมือนมีชะงักติดหลังเหมือนกัน
อืม
เปิดตัวหลายคนก็ยังไม่ปังเท่าที่ควรคือถ้าไปย้อนดูผลโพลของสถาบันพระปกเกล้าเนาะเรื่องการเลือกตั้งปี หกเก้า ใครเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในสายตาของประชาชนเนี่ย คือมีจุดที่น่าสนใจนะคือเขา ทำการสำรวจตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด มกราคมพบว่าประชาชนเนี่ยเสียงส่วนใหญ่ร้อยละ ยี่สิบหกจุดสอง ยังหาบุคคลที่มีความเหมาะสมไม่ได้ รองลงมาคือคุณณัฐพงศ์ สิบแปดจุดแปด คุณอนุทิน สิบหกจุดเก้า คุณยศชนัน สิบจุดเก้า คุณอภิสิทธิ์ สิบจุดสอง คะแนนมันไม่มันทิ้งห่างกันไม่เยอะนะมันก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะ
อืม ค่ะ
ระหว่างอันดับหนึ่งกับอันดับสองอ่ะคือถ้า ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปทางฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนั้นนี่โอ้โหแบเบอร์เลยนะ
ค่ะ
เออที่สำคัญคือถ้าเกิดว่ามีการพิจารณาตามช่วงอายุเนาะจะพบว่าสัดส่วนของประชาชนที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกผู้นำเนี่ยอยู่ในระดับสูงเนี่ยแทบทุกเจเนอเรชันนะสะท้อนว่ามันมีความไม่มั่นใจเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่คนรุ่นใหม่ คุณป้างคุณคุณฟุกแต่ว่ามันกระจายไปทุกช่วงอายุ
ครับ ทุกเจนเลย
ทุกกลุ่ม
ทุกเจนเลยดังนั้นการเอาคุณพิธามาเนี่ยมันก็น่าที่จะดึงคะแนนตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ถามว่าจะดึงได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปวัดกันอีกทีหนึ่งแต่แน่นอนว่าไม่ใช่มาแล้วเนี่ยมันจะมีแต่ผลดีอย่างเดียว มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียที่นักวิเคราะห์การเมืองหลายต่อหลายคนเนี่ยเขาประเมินไว้ว่า แน่นอนคุณพิธาเนี่ยถูกใช้เป็นไพ่ตายในช่วงโค้งสุดท้าย เพราะว่าดูจากผู้เล่นแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่าพรรคประชาชนณเวลานี้เนี่ยคุณพิธาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูมีความโดดเด่นเนาะแต่ว่าการกลับมาของคุณพิธาเนี่ยคือพรรคประชาชนเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณพิธาเนี่ยก็ยังมียังมีประเด็นเหมือนกันในเรื่องของคดีเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่เคยไปแสดงความคิดเห็นไว้หรือมีประเด็นเรื่องของการไปด้อยค่ากองทัพเนาะอันนี้ชัดเจนเพราะว่าคุณพิธาเนี่ยเคยไปพูดในต่างประเทศ
ค่ะ อืม
แล้วก็เอ่ยปากขอโทษขอโทษทหารขอโทษกองทัพที่เคยไปพูดจาด้อยค่าไว้ตรงนี้เองก็เป็นประเด็นที่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะในการเลือกตั้งในวงการการเมืองเนี่ยซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อคะแนนความนิยมของของพรรคประชาชนของคุณพิธาก็เป็นไปได้ดังนั้น
อืม
ในห้วงเวลาหลังจากนี้เนี่ยมันต้องไปดูว่าการกลับมาของคุณพิธาในครั้งนี้เนี่ยกระแสเนี่ยมันจะดีเหมือนเก่าไหมเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะชี้วัดถึงเป้าหมายที่คุณพิธาเคยฝากไว้หรือเคยทำไว้ก็เป็นได้ครับ
ค่ะอาจจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ
อืม
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็คือวันพรุ่งนี้ที่เขาจะมีกิจกรรมครั้งใหญ่
อืม
ถ้าสามารถจุดกระแสได้ก็อาจจะเรียกกลุ่มคนที่เป็นสวิงโหวตเข้ามาเป็นเสียงเพิ่มเติมได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ที่หลังจากนี้จะแก้เกมยังไงในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆ
คือ ต้องยอมรับนะว่าคุณพิธาหรือว่าพรรคประชาชนเนี่ยไอ้คะแนนผลโพลต่างๆที่ออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าพรรคประชาชนนำอยู่สักสมมุติว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแฟนคลับแล้วคือคนที่ตัดสินใจเลือกแล้วไม่ว่าจะมีคุณพิธาหรือไม่มีคุณพิธาเนี่ยคะแนนส่วนนี้เนี่ยมันก็ตุนอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วแต่คนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันโอกาสที่จะเลือกพรรคประชาชนเนี่ยมันจะมีมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดเอาคุณพิธากลับมาก็อย่างที่บอกเนาะคุณพิธาก็มีทั้งข้อดีและก็มีทั้งข้อเสียเหมือนกันดังนั้นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะคาดเดาได้ยากเหมือนกันไม่ใช่แค่คุณพิธาอย่างเดียวแต่ว่าพรรคประชาชนต้องมีกลไก
อืม อืม
อีกหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายที่จะมาขับเคลื่อนเพื่อจะดึงใจคนกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครเนี่ยให้หันมาเลือกพรรคประชาชนด้วย